สวัสดีครับผมมื้อนี้พบกับช่างอุดทำกินเที่ยวอีกแล้วครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งฝาสูบ JO5 นะครับเบิ่ง JO8 ไปแล้วเบิ่ง JO5 ครับพี่น้อง ลูกค้าแจ้งว่า น้ำหายอีกแล้วพี่น้อง โรคยอดฮิตรถบรรทุกน้ำหายอีกแล้วครับอัดน้ำเช็ครั่วแล้ว ไม่รั่วนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยถามมาหลายคลิปว่าอันบ่ถอดวาล์วปาดหน้าได้บ่ใส่หน้าได้พอก็ ครับได้คือเก่าครับเพราะว่าวาล์วตัวนี้มันต่ำนะครับ วันนี้เราอยู่กับนายช่างทูนนะครับผม นายช่างฝีมือดีผ่านงานมาจากประเทศเกาหลี นี่นายช่างทูนครับ มาโชว์ให้เบิ่งคือเก่าได้ครับเด้อฝา JO5 มันจะมีเฟืองอยู่นี่ ตัวนี้เขาจะตั้งให้ต่ำกว่าทางนี้เนาะ อยู่ประมาณ 0.5 ถึง 1 จุดนะครับ สังเกตได้ครับตัวนี้มันติดแล้วครับ มันติดก่อนเพราะว่าเขาตั้งทางนั้นให้สูงมันบ่ได้ช่าง โอเค นะเห็นบ่แสงยังบ่ออกแสดงว่าทางนี้มันต่ำกว่านิดนึงนะ เมื่อมันเริ่มแตะนะครับเห็นแตะไปป้ายบ่ เพราะว่าทางนี้เขาตั้งเพื่อลบเฟืองบ่ให้เฟืองมันขบนะครับ เราเบิ่งปัญหาเลยว่ามันจะเกิดจากอะไรที่เห็นเนี่ยตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ เกิดเลย แล้วตั้งเพื่ออะไร 0.5 บ่ 1 จุด ขนาดตั้งเพื่อ1 จุดเนี่ย เห็นปะ ขนาดพี่น้องขนาดตั้งเพื่อตั้งจุดหนึ่งยังโกงไหม อันนี้ติดเราได้ครับเด้อเนี่ย ครับสาเหตุก็คือนี่แหละครับเดี๋ยว โกงหลาย ครับผมเขาก็เห็นสาเหตุแล้วนะครับ สาเหตุก็คือมันโก่งนะครับ มันโก่งมันทรุด นะครับ นี่คือสาเหตุที่ปล่อยให้น้ำแห้งนะครับผม เนี่ย ปล่อยให้น้ำแห้งมันก็เลยทรุด แก้ปัญหาโดยการปาดหน้านะครับผม ขอบคุณนายช่างทูนะครับ ที่มาให้คำแนะนำ มาเป็นวิทยากรวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ